สวัสดีครับ ใครต้องการฝากร้าน แปะลิงก์กลุ่ม หรือต้องการเข้าร่วมกลุ่ม คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆ แปะลิงก์ได้นะ ไม่ว่ากันใต้คลิป หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ใจดีเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วม
เชิญเพื่อนเข้ากลุ่ม ไลน์ สองพันยี่สิบเอ็ด ผมแบ่งเป็น สอง ประเภทหลักๆ คือ กลุ่ม ไลน์ Square หรือ Open Chat กลุ่ม ไลน์ ที่มีสมาชิก ห้าร้อย คน หรือ ไลน์ กลุ่ม ไลน์ คลาสสิก ก่อนรับชมรับฟังขอคนละหนึ่ง Subscribe ปุ่มสีแดงๆ สลับเวลากดให้ผมนิดนึงขอบพระคุณมากๆครับ ท่านที่ยังไม่เป็นแฟนคลับ เพราะผมทำคลิปทุกวันนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ช่วยแก้ปัญหาเรื่องออนไลน์สิ่งต่างๆ รอบตัวเรา เริ่มจากกลุ่ม ไลน์ คลาสสิกที่มีประชากร ห้าร้อย คนนะครับ เชิญเพื่อนเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนที่ทำงาน ญาติพี่น้อง การเชิญก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เหตุผลที่ต้องใช้ ไลน์ แบบคลาสสิกก็เพราะว่ามีลูกเล่นที่ครบถ้วน อาทิเช่นการโทร ปุ่มโทร รวมไปถึงการ live stream หน้าจอ ซึ่งใน ไลน์ Square ไม่สามารถทำได้นะครับ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะทำได้หรือจะต้องชำระเงินก็ว่ากันไป ทบทวนการเชิญนะครับ กด สาม ขีดมุมขวามือ กดสัญลักษณ์การเชิญ วิธีการหลักๆ ถ้าคุณจำชื่อ keyword ของเพื่อนได้นะ เช่นเพื่อนชื่อสอเสือนำหน้านะ หรือสมชาย ลักษณะนี้นะครับ พิมพ์ขึ้นมา แล้วเขาเด้งขึ้นมา ติ๊ก แล้วกดเชิญได้เลยนะครับ ในกรณีที่จำชื่อเพื่อนไม่ได้ เอ่อ หมายถึงชื่อไลน์ของเพื่อนอาจจะตั้งชื่อกวนๆจำไม่ได้ ก็กดคำว่าลิงก์เชิญ แล้วกดคัดลอกลิงก์ ในกรณีกดอัปเดตลิงก์คือกลายเป็นลิงก์ใหม่ทันทีนะครับ เมื่อกดอัปเดต ลิงก์เก่าที่เคยเชิญที่เคยส่งออกไปแล้วจะไม่สามารถกดเข้ามา ดังนั้นนะครับ อย่าอัปเดตลิงก์มั่วนะครับ ก็ใช้ในเครือญาติเพื่อนสนิทก็ไม่น่าจะมีพวกแก๊งลบกลุ่มเข้ามาก่อกวนนะครับ เมื่อคัดลอกลิงก์เชิญเสร็จแล้ว ไปที่แชทของคนนั้นอาจจะชื่อแปลกๆ ภาษาต่างดาวนะ อย่างเช่นคนนี้ เอ็น โอ อะไรสักอย่าง แบบนี้คุณจำไม่ได้ชัวร์เลย ชื่อแปลกๆนะครับ ก็สามารถที่จะกดคาไว้ที่ช่องว่าง แล้วกดวาง แล้วพิมพ์นิดนึงนะครับ เชิญเข้า เชิญเข้าร่วมกลุ่มนะ ก็พิมพ์นิดนึง เชิญเข้ากลุ่มรุ่นศูนย์อะไรก็ว่ากันไปแล้วกดเชิญนะครับ เดี๋ยวรู้กันนะครับ เขาก็จะคลิกเข้ากลุ่มได้ทันทีนะครับ ข้อแนะนำนะครับ กลุ่ม ไลน์ คลาสสิก ห้าร้อย คนไม่ควรนำลิงก์ไปแปะในสาธารณะ คุณเปิดสาธารณะอาจจะมีแก๊งลบกลุ่มที่เข้ามาทำการลบกลุ่มนั่นเองครับ กรณีการลบกดกดบริเวณชื่อของกลุ่มนะครับ แล้วเด้งรายชื่อขึ้นมากดบริเวณรูปโปรไฟล์ กดรูปใครก็ได้ จากนั้นก็กดแก้ไขมุมขวา สามารถใช้คำสั่งลบเพื่อนแบบนี้คือการก่อกวนนะครับ ไม่ควรไปเผลอลบใครมั่วๆนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขามีบอทเมื่อเข้ามาในกลุ่มปุ๊บ แค่ หนึ่ง วินาทีลบสมาชิกได้เกลี้ยงเลยทีเดียว ห้าร้อย คนหมดเกลี้ยงภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับ เขาเรียกว่าบอทนะ ดังนั้น ย้ำนะครับว่าควรใช้เฉพาะญาติสนิทเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นเท่านั้นในกลุ่ม ห้าร้อย คลาสสิกของ ไลน์ นะครับ เพราะใช้ลูกเล่นการโทร วิดีโอคอล การไลฟ์สตรีมหน้าจอ แต่ใน Line Square ปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถทำได้นะครับ นี่คือกลุ่มกดเข้าไปที่กลุ่ม Line Square นะ เห็นไหมครับ อาจจะนะครับในไม่ช้า ในไม่ช้าอาจจะมีปุ่มในการโทรหรือวิดีโอคอลหรือไลฟ์ไลฟ์สดในกลุ่ม Line Square ได้ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะต้องชำระเงิน เพื่อเปิดใช้ฟีเจอร์เหล่านี้ไม่แน่นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีให้ใช้บริการนะครับสำหรับ Line Square ไลฟ์สดและโทรกลุ่ม พูดถึงกรณีการคัดลอกการเชิญนะครับ Line Square ก็ใช้ทักษะเดียวกันคือกด สาม ขีดมุมขวามือ แล้วกดคำว่าเชิญ ที่พวกเราที่ใช้กันอย่างแพร่หลายคือเชิญผ่านลิงก์นะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักๆของ Line Square คือเชิญใครก็ได้เข้ามาในกลุ่มนี้ โดยที่เราเป็นแอดมินสามารถลบใครก็ได้ ตั้งค่าให้เขาคนนั้นสามารถโพสต์ หรือคุณจะบล็อกใครเหล่านั้นที่เข้ามา อารมณ์คล้ายๆกลุ่ม Facebook ครับที่คุณควบคุมได้นั่นเองครับ ในส่วน Line Square Open Chat เปิดกว้างนะครับ เขาใช้ในการขายของได้นะ หรือรับสมัครสมาชิกนะครับ โดยกดคำว่าคัดลอกลิงก์ วิธีการใช้ได้นะครับ แนะนำเฉพาะ YouTube หรือเว็บไซต์ ในส่วน Facebook ไม่ควรนะครับ ใช้ได้แต่ต้องหลีกเลี่ยง แค่คุณคิดจะไปโพสต์ใน Facebook ก็ผิดมาตรฐานชุมชน ถ้าเขาตรวจจับไม่เจอก็ใช้ได้ แต่ถ้าเขาเจอหรือโดนรายงาน คุณอาจจะปลิวได้ โดนบล็อกนะครับ กรณีใช้ YouTube บนมือถือก็เข้าไปที่ YouTube Studio จากนั้นกดที่วิดีโอที่ต้องการเชิญเพื่อนเข้ากลุ่ม ไลน์ สามารถกดใต้คลิป พูดในคลิปประมาณนี้นะครับ จากนั้นคุณก็สามารถใส่ description กดรูปดินสอนะครับ กดรูปดินสอด้านบนเพื่อแก้ไขคำบรรยายหรือ description กดรูปดินสออีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้ามาที่คำบรรยาย จากนั้นคุณก็วางเมื่อคัดลอกลิงก์ไลน์แล้ว โอเค ก็กดคาไว้ที่พื้นที่ว่างที่ต้องการวางนะครับ เลือกวาง เมื่อผู้ชมกดเข้ามาดูใต้คลิปหรือ description นะครับ เมื่อเจอลิงก์สามารถกดกดเข้าร่วมกลุ่ม Line Square ของคุณได้ทันทีนะครับ แต่ต้องมีการตั้งค่านิดนึงเดี๋ยวแถมให้นะครับ เพราะคุณต้องตั้งค่าในการเปิดสาธารณะรวมไปถึงจัดการนะครับว่าผู้ที่เข้าร่วมกลุ่มสามารถทำอะไรได้บ้าง Line Open Chat หรือ Line Square หลักๆ แล้วก็ใช้ลิงก์ในการไปแปะในเว็บไซต์และ YouTube สองโซเชียลหลักๆ สอง แห่งหลักๆ นะครับ เชิญเพื่อนใน Line Square อันดับแรกนะครับ ทบทวนกันตั้งแต่เข้าเข้ามาที่ Line Square โดย กดในหมวดแชทของ Social Line นะครับ สังเกตมุมขวาจะเห็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์นี้นะครับ คุณผู้ชมมองเห็นชัดนะครับ สัญลักษณ์เล็กๆมากเลยนะครับ เครื่องหมายคำพูดและเครื่องหมายบวกบริเวณนี้ จากนั้นคุณผู้ชมกดเข้าไป แล้วเลือกเข้าไปใน Open Chat ในกรณีที่คุณสร้างนะครับ Open Chat คือบริเวณนี้นะครับ ด้านล่างเมื่อสร้างเสร็จแล้วบริหารจัดการสังเกตง่ายๆครับ มุมขวาสามขีดคำว่า My จากนั้นเลือก Line Square ที่คุณต้องการตั้งค่า หมายถึง Square ล่าสุดนะครับ โอเค ยกตัวอย่างหาเงินออนไลน์ ผมกดเข้ามาที่ตรงนี้หาเงินออนไลน์ จากนั้นกดคำว่าแชทเพื่อที่จะเลือกห้อง ส่วนมากพวกเราก็สร้างแค่ห้องเดียวนะครับ ถ้าใครมีหลายห้องก็เลือกห้องที่ต้องการตั้งค่านะครับ ผมตั้งค่าห้องแชร์งานสมมุตินะครับ กดเข้ามาห้องนี้ กดสามขีดมุมขวาเหมือนเดิมครับ เมนูตำแหน่งเดิม จากนั้นผู้ชมคุณผู้ชมเลื่อนนะครับ คลิกคำว่าตั้งค่าอื่นๆ เพื่อที่จะนะครับ จัดการสมาชิก เลือกบริเวณจัดการสิทธิ์นะครับ คลิกบริเวณ โอเคครับ เลือกจัดการสิทธิ์ได้เลย ในกรณีเขียนโน้ตแก้ไขบริเวณนี้นะครับ ปกติแล้วหัวข้ออื่นเขาจะอัตโนมัติเป็นผู้ดูแลและผู้ร่วมดูแลนะครับ แต่อาจจะมีหัวข้อเขียนโน้ตให้ติ๊ก ตอนแรกมันขึ้นคำว่าสมาชิกทั้งหมดนะครับ ตอนแรกติ๊กแบบนี้ให้คุณสลับการเขียนโน้ต สลับแค่ผู้ดูแลและผู้ร่วมดูแลนะครับกำหนดโพสต์สำคัญและประกาศก็แค่ผู้ดูแลนะครับ หมายถึงคุณต้องการหัวข้อใดให้แก้ไขได้เฉพาะคุณและผู้ดูแลคุณก็จัดการได้เลย อะไรที่มันโผล่ขึ้นมาสมาชิกทุกคน หมายถึงใครที่เข้ามาในกลุ่มสามารถแก้ไขสิ่งนั้นได้คุณก็เปลี่ยนให้เป็นผู้ดูแลและผู้ร่วมนะครับ หรือคุณจะตั้งค่าแค่ผู้ดูแลคนคุณคนเดียวก็ได้เช่นกัน และที่สำคัญนะครับ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ ติ๊กตรงนี้ถ้าถ้ายังไม่เป็นสาธารณะนะ เช็คดูด้วยนะ ความเป็นส่วนตัวต้องขึ้นคำว่าสาธารณะ ทุกคนสามารถเข้าร่วม Open Chat ได้นะครับ หรือคุณอยากจะเปลี่ยนให้กลายเป็นต้องได้รับอนุอนุญาตจากแอดมินกรณีนี้นะ บางคนอาจจะตั้ง ชื่อโปรไฟล์กวนๆ ถ้าคุณต้องการอนุอนุมัติเขาก่อน คุณก็ติ๊กตรงนี้ แต่อาจจะเสียเสียโอกาสเสียลูกค้าได้ถ้าใครขายสินค้านะ ถ้าถ้าเขากดขอเข้าร่วมแล้วโชว์ขึ้นว่าต้องได้รับอนุมัติแอดมินก่อน ถ้าเขาหมั่นไส้เขาจะไม่เข้ามานะครับ ดังนั้นเปิดสาธารณะไว้เลย ยังไงก็ไม่มีใครก่อกวนได้ ไม่สามารถลบสมาชิกได้ อาจจะมีแบบว่าโพสต์มั่วในกลุ่มนะครับ โพสต์ลามกโพสต์มั่วแบบสมมุตินะ แบบนี้สมมุติโพสต์มั่วขึ้นมา คุณสามารถนะครับ คุณสามารถกดที่รูปโปรไฟล์เขาคนนั้น แล้วกดรายงาน หาข้อความคำว่ารายงาน รายงานสแปมได้เลยนะครับ บัญชีเขาจะปลิวนะ ไม่มีใครกล้าพิมพ์มั่วก่อกวนใน Line Square นะครับ หรือ Open Chat เพราะจะโดนรายงานแล้วปลิวได้ง่าย แต่กลุ่ม ไลน์ ห้าร้อย คนไม่ค่อยปลิวนะครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ